อยู่ป่าแม่นหยังเกาะ
ได้เห็นอย่างหลายๆอย่างดี
ได้เห็นหยังหลายๆอย่าง
ใช่
อันใดบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเด้อ
ใช่ ดวงไฟลอยไปลอยมาก็มีลูกแก้วน่ะ
ว่าไปทั่วทีป ไฟไหม้ป่า
ไม่ใช่ บ้า แต่อันอยู่นาตาบึ้มนี่นะ ไอ้มันเป็นดวงไฟดวงขนาดนี้ มันขึ้นกลางกอไผ่แล้ว แต่เขาสิ่งอ่านะ
แม่นเด้อ
ก่อนยืนอยู่ใช่ไหม ไปก็บ่เป็น เว้าก็บ่ได้
แม่นบ่
เอ๊ะ วันนี้อีสวดมนต์ก็สวดบ่ได้ไง แล้วอาก็เลยบอก เอาเสื้อใดบ่ อาดมาเอากูไปเฮียงได้ เออ น่ะ อาย่างมาได้
แม่นบ่ โอ้ เว้ากันกับน้องฮู้เรื่องเนาะ ตอนนี้น้องอยู่ใดอะ
กูบ่ก๊อก
ฟังอยู่หั่นเด้อ
ใช่
โอ้
ตาแม่ยายก็อยู่หั่น
น้องตายแล้ว พ่อตาแม่ยายก็ตาย พ่อก็ตายแล้ว โอ้
นี่แตะบ่ได้นะ กูบ่ก๊อกนะ ต้องขออนุญาตก่อน
เก็บไว้ สงวน สงวนไว้ ล้อมหัวไว้
ต้องขออนุญาตก่อน ถ้าไม่ขออนุญาตนะ
แน่นอน แน่นอน
หมอเบิร์ดยังบ่กล้ามาเข้าเลขเลย
ขอเอางวดนี้เนาะไป จวดให้ผ่านๆ เอาเลขออกยัง เอา เอาดิ
ย่านหัวใจวายบ่เนาะ
มักเลขเบอร์ยัง เอา มักเลขอะ มักเบอร์ยัง
เบอร์ยังวะ
มักเลขยัง เอา อย่าคิดหลายแม่
ไม่ เว้ย ไม่ได้คิดมาก จะเอาให้ดูไง เอาให้ดูเลยแหละ
เออ มา
เอ้ย เดี๋ยว
เอาเบิ่งดิ สามตัวตรง มักอันนี้นี่เนาะ โอเค ได้ รู้เรื่อง เอา ปิดก่อน ปิดคลิปก่อน